สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ สิบ August นะคะ เริ่มต้นที่ Time Frame Daily นะคะ ราคาทองคำหลังจากเมื่อวันศุกร์ตัวเลข Non Farm Payroll กดดันให้ถูกเทลงมาค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์นี้มาดูกันต่อว่าเป็นไงบ้างนะคะ ถ้าดูที่ Daily วันนี้ก็ยังเป็นขาขึ้นที่แข็งแรง แต่ว่าตัวสัญญาณเทรนด์ ซี ซี ไอ บ่งชี้ว่าแรงซื้อพักตัวแรงกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็แรงขายก็ยังไม่มีเข้ามานะคะ เดี๋ยวไปตามดูต่อที่ Time Frame เอช สี่ นะคะ ที่ Time Frame เอช สี่ เมื่อวันศุกร์ลงมาติดอยู่ที่ Support ใหม่ล่าสุดล่าสุดที่ สองศูนย์หนึ่งห้าจุดสี่สาม นะคะ และตอนนี้ที่ Time Frame เอช สี่ เองเนี่ย เกิดสัญญาณ Blue Dot แล้วนะ เห็นสัญญาณนี้ก็คือมันจะกดดันให้ขึ้น ย่อขึ้นหรือว่าบางทีถ้ามีแรงขายเข้ามามันอาจจะลงได้อยู่เหมือนกัน แต่มันจะชะลอตัวในการลงประมาณนี้นะคะ แต่ว่าจะเป็นยังไงก่อนนั้นเดี๋ยวไปเช็คย่อยกว่านี้นะคะ ที่ เอช สี่ เองยังเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงนะ สัญญาณ เทรนด์ ซี ซี ไอ นั้นบ่งชี้ว่าแรงซื้อก่อตัวมาน้อยๆ แรงขายก็พักตัวแรงนะคะ ก็คือถ้าเป็นทรงนี้ถ้าแรงซื้อยังน้อยอยู่แล้วไม่ชนะเนี่ยมันจะไซด์เวย์นะคะ แต่ถ้าแรงซื้อชนะมันจะย่อขึ้นไปก่อนได้นะคะ แล้วถ้าเกิดในเคสที่มันย่อกลับขึ้นไปก่อนมันจะไปได้ถึงไหน เดี๋ยวไปดูที่ Time Frame เอช หนึ่ง ก่อนนะ ที่ Time Frame เอช หนึ่ง เองนะคะ ตอนนี้คือเทรนด์ก็ยังเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ราคาเริ่มถูกบีบอยู่ระหว่าง resistance ย่อยที่ สองศูนย์สามหกจุดศูนย์เจ็ด กับ support ที่ อันนี้ก็ย่อยเหมือนกันนะ สองศูนย์สองเจ็ดจุดศูนย์หก นะคะ และตอนนี้ที่ เอช หนึ่ง เองอ่ะมีสัญญาณของ red dot แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะกดกดลงนะคะที่ Time Frame เอช หนึ่ง เริ่มติดอยู่ระหว่าง support กับ resistance ย่อยนี้นะคะ เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ของมันจะเป็นยังไง มาดูที่ trend ซี ซี ไอ นะคะ ตอนนี้เหมือนกับแรงซื้อก็เริ่มก่อตัวมาแต่ยังน้อยนะคะ แล้วก็แรงขายก็ก่อตัวมาเหมือนกันแต่น้อย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมุมมองของที่ Time Frame เอช หนึ่ง คือมันจะ sideway นะคะ เพราะฉะนั้นตามดูต่อเนื่องนะว่ายืนเหนือ resistance ที่ สองศูนย์สามหกจุดศูนย์เจ็ด ไหวหรือเปล่า เพราะว่าสัญญาณที่ เอช สี่ เองตอนนี้มีตัวกดดันให้ขึ้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นตาม เอช สี่ ไหวมันจะมีโอกาสขึ้นไปได้ถึงในเคสที่ยืนเหนือตรงนี้นะ สองศูนย์สามหก ไหวนะ มีโอกาสไปได้ถึง สองศูนย์ห้าเจ็ด ถึง สองศูนย์หกศูนย์ นะคะ วันนี้ High Key นะคะ อยู่ที่ สองศูนย์ห้าเจ็ด นะคะ แล้วอันนี้คือมุมมองของเรานะ <laughs> คือในเคสที่มันยืนเหนือตรงนี้มันจะมาตรงนี้ได้ ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วอาจจะตกลงมาใหม่นะคะ ลงมาแบบนี้เดิมแบบนี้ได้นะคะ แต่ถ้าในเคสที่มันยืนยืนเหนือ สองศูนย์สามหก ไม่ไหวนะคะ ราคามีโอกาสปรับตัวลงมาใหม่นะ ขึ้นไปโซนแถวนี้แล้ว support สำคัญที่มันจะอยู่ใกล้ๆก็คือ สองศูนย์สองเจ็ด กับ สองศูนย์หนึ่งห้า ซึ่งเป็น support ล่าสุดนะคะ แต่ว่าราคาที่เป็น lowest key วันนี้อยู่แถว หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เลยทีเดียวนะ แต่ว่ามันจะมาลงมาถึงได้ที่ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เนี่ย ต้องเป็นในเคสที่แบบว่าแรงขายมันเกิดก่อตัวเข้ามาแล้วก็ชนะทุกแรง ชนะแรงซื้อได้ประมาณนั้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นมุมมองวันนี้คุณมองว่ายังไง มองว่ามีโอกาสขึ้นไปก่อนได้โซนนี้แล้วเทลงมาใหม่ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าโอกาสไซด์เวย์ก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมติดตามนะคะ ประเด็นที่ยังเป็นตัวยังต้องติดตามแล้วก็กังวลของนักลงทุนคือประเด็นแย่งชิงแอปพลิเคชัน TikTok ของ ยู เอส กับ China แล้วก็ Stimulus Package นะคะ ยังไม่ได้เคาะนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะส่งผลให้ราคามีการเคลื่อนไหวรุนแรงได้ถ้าเกิดข่าวนั้นมันเข้ามากระทบนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อย่าลืมเทรดด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ